เศรษฐกิจ เดี๋ยวไม่มีเวลา ปากท้องเศรษฐกิจ จี ดี พี
ครับ
ปากท้องคือใกล้ตัวที่สุด นโยบายโครงการที่จะช่วยประชาชนที่กำลังยุ่งยากลำบากตอนนี้ถูกไหมฮะ นโยบายเกี่ยวกับเศรษฐกิจ จี ดี พี นี่คือภาพใหญ่ ใครจะนำเสนอก่อนโปรดยกมือ คุณวิสิทธิ์ว่ายังไง
คือผมผมคิดอย่างนี้เมื่อสักครู่เนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยผมจะพูดถึงว่าเราจะให้หลักประกันกับคนไทยตั้งแต่เกิดจนตายยังไง
ใช่
ซึ่งเป็นเรื่องของสิทธิสวัสดิการนั่นนั่นส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่สองเนี่ยก็คือมันมีปัญหาเฉพาะหน้า
อืม อืม
เช่นหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นตัวฉุดรั้งไม่ให้เศรษฐกิจโตเพราะฉะนั้นเราก็มีมาตรการนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนกันเสียทีเดียวแต่จะช่วยแบ่งเบาภาระหนี้สิน
อืม อืม
เพื่อให้มันเดินได้
อืม
แต่สำคัญที่สุดก็คือต้องสร้างเครื่องยนต์ใหม่ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้โตขึ้น
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าเครื่องมือสำคัญเนี่ยมันมีอยู่สามตัวนะครับ
อืม
เทคโนโลยีเนี่ยแน่นอนที่สุดผมยกเป็นตัวอย่างนะครับว่า จริงๆที่พูดมาตั้งแต่ตอนเราคุยเรื่องสแกมเมอร์
อืม
ไล่มาคุยเมื่อสักครู่เรื่องแพลตฟอร์มเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ย ใช่ครับเทคโนโลยีเนี่ยมันมีพร้อมแต่มันต้องมากับอะไรครับมันต้องมากับการแก้ไขกฎหมายและเปลี่ยนบทบาทรัฐ
อืม
นะครับผมยกตัวอย่างเช่นสินทรัพย์หนึ่งที่รัฐบาลประชาธิปัตย์จะให้กับทุกคนเนี่ย คือข้อมูลครับ
อืม
จริงๆขณะนี้เนี่ยข้อมูลรัฐเนี่ยครอบครองเต็มไปหมดทุกหน่วยงานแต่ปรากฏว่าแค่ข้ามกรมบางทียังขอกันไม่ได้
อืม
นะครับเราต้องออกกฎหมายแม่บทก่อนว่ากฎข้อมูลที่อยู่ในการครอบครองของรัฐเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่สามารถเปิดเผยได้แบ่งปันได้เท่าที่ไม่ละเมิดเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล
อืม
พอทำตรงนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับทำตรงนี้เนี่ยรัฐก็มีความแม่นยำมากขึ้นในการจะแก้ปัญหาต่างๆและรัฐสามารถให้ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไปกระตุ้นให้เกิดเครื่องยนต์ใหม่ทางเศรษฐกิจเช่นนะครับข้อมูลด้านสาธารณสุข
อืม
สามารถไปกระตุ้นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับชีววิทยาศาสตร์รวมไปถึงสมุนไพรไล่ไปจนถึงว่าท้องถิ่นไหนสามารถใช้สิ่งที่ตัวเองมีดีอยู่เนี่ยมานำไปสู่การท่องเที่ยว เราเอาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตลาดไปใส่แพลตฟอร์มให้กับสมาคมท่องเที่ยวเขาเขาจะได้สามารถวิเคราะห์ได้ว่าแนวโน้มตลาดเป็นอย่างไรแรงงานส่วนไหนขาดนี่เป็นตัวอย่างนะครับ
อืม
ส่วนที่สองที่เราต้องยอมรับก็คือว่า
อืม
ข้อมูลแล้วกฎหมายแล้วเนี่ย เวลาเราคุยกับนักลงทุนต่างชาติสิ่งที่เขากังวลคือเรื่องทักษะ ว่าคนของเรามีไหม
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก็คือต้องมีการเพิ่มทักษะครั้งใหญ่
อืม
นะครับด้วยการใช้คูปองความจริงเรื่องนี้ผมเนี่ยเสนอไว้ตั้งแต่ปี หกสอง
อืม
ตอนที่เป็นหัวหน้าพรรคและเข้าสู่การเลือกตั้งในฐานะหัวหน้าพรรคครั้งสุดท้าย
คูปองฝึกอาชีพเหรอ
ใช่ครับคูปองแต่ว่าคูปองนี้ไม่ใช่เราไปฝึกกันที่อะไรนะกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะแปลว่าให้เอกชนนั่นแหละเป็นคนที่เพิ่มทักษะให้เอาคูปองไปให้เอกชนเพราะเอกชนเขาจะฝึกในสิ่งที่เขาต้องการนะครับ เบื้องต้นเราต้องยอมรับว่าเราอาจจะไม่สามารถเพิ่มพูนทักษะขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นเนี่ยเราต้องมีโครงการพิเศษ เปิดโอกาสให้คนเก่งจากที่อื่น
อืม
เข้ามาอยู่ที่นี่ สร้างชุมชนสร้างประชาคมที่สามารถถ่ายทอดความรู้ให้เกิดการ ยกระดับของทักษะขึ้นมานะครับนี่คือหัวใจทั้งหมดเนี่ยรัฐเนี่ย
อันนี้เรื่องคน อืม
ต้องเป็นผู้ที่อำนวยและสนับสนุน
อืม
นะครับภาษาอังกฤษอาจจะใช้คำว่า enabler
อืม
เราต้องไม่มองรัฐในลักษณะที่จะไปควบคุมกำกับหรือไปทำเองนะครับเราต้องสร้างสภาวะแวดล้อมให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้
ควบคุม
จี ดี พี เนี่ยเราก็ประกาศว่าภายใน สี่ ปีเนี่ยต้องกลับมาโต ห้าเปอร์เซ็นต์
ภายในสี่ปี
ภายใน สี่ ปีนะครับเพราะจริงๆมันทำได้
อ๋อ อืม
นะครับเชื่อไหมครับว่าที่ผ่านมาที่เศรษฐกิจไทยโตต่ำโตต่ำเนี่ย มีจังหวัดหนึ่งเนี่ยสามารถโตเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ มาได้ตลอด
คือ
จังหวัดภูเก็ต
อืม
ไปดูสิครับเพราะอะไร
อ๋อเขาโดดเด่นของเขาเลย
เพราะมันมีสภาวะแวดล้อมหรือ โครงการหรือนโยบายที่ไปทดลองบางสิ่งบางอย่าง
อืม
ที่มันเอื้อให้เติบโตได้เราต้องเรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้เพื่อนำมาบริหารแล้วก็จัดการให้เศรษฐกิจมันโตไปข้างหน้าครับ
อืม อืม อ่า